วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสถานีรถไฟบ้านแหลมนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย มาจากมหาชัย วิธีมาง่ายๆค่ะ นั่งเรือข้ามฟาก มาท่าฉลอมนะคะ ห้าบาทจ้า หลังจากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นสี่แยกเซเว่น ให้เลี้ยวขวาแล้วจะตรงมาเรื่อยๆจะมีร้านขายปลาหมึกปลาแห้งของฝากเยอะแยะมากมายในถนนเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดเช็คอินเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สามารถที่จะไปเช็คอินได้ได้หลายที่นะคะ จะบอกว่าเดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอวัดแหลมตรงนี้ละค่ะ จะเป็นจุดของสถานีรถไฟนะคะ จะบอกว่าอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น ต้องไปทางขวามือนะคะเพื่อนๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เจอตรงขวามือก็จะเจอพระองค์ใหญ่นะคะ พอถึงพระองค์ใหญ่ปุ๊บ หลังจากนั้นให้แลฝั่งซ้ายนั่นแหละค่ะ สถานีรถไฟอยู่ตรงนั้นนั่นเองค่ะ สามารถที่จะเดินทางไปอัมพวาได้นะคะ สถานีรถไฟมีสี่ขบวนจ้า ขบวนแรกอยู่ที่เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ขบวนที่สอง สิบโมงสิบนาที แล้วก็ขบวนที่สาม บ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ขบวนสุดท้ายอยู่ที่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่ตรงนี้สังเกตเห็นผ้าใหญ่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆ เห็นผ้าใหญ่ปุ๊บ เลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่แหละเห็นขบวนรถไฟลุก ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะคะ ขบวนรถไฟมาพอดีจ้ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปขบวนรถไฟ ขบวนรถนี้เป็นขบวนที่สามนะคะ ขบวนที่แรกจะอยู่ที่เจ็ดโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ซื้อตั๋วสามารถไปสุดสายที่ปลายทาง อัมพวาได้จากก็จะไปเที่ยวตลาด ล่มหุบตรงนี้ละจ้ะเพื่อนๆจ๋า ใครอยากท่องเที่ยวมาเส้นทางนี้ได้เลยค่ะ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่ทันรถไฟจ้า ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายจ้า